สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุนปลาอยู่คิริมาสุโขทัยครับพี่น้อง มา บรรยากาศก็เป็นใจพี่น้องมาเนี่ย จะปลาสิเป็นใจน้ำบ่ ดึงแล้วพี่น้อง บาทแรกครับ หัวเสียพี่น้อง เอาเสียจังสิเนาะบาทนี่ ปลากุล่าพี่น้อง อึ๊บ เอาไปหันก่อนแก่ยาก โอ้ยมันกัดลิ้นๆพี่น้อง บ่ค่อยได้ลงครับช่องนี้บ่ค่อยได้ลง ส่วนมากลงช่องหลักอะพี่น้อง อีกช่องนึงครับช่วงนี้ช่องนี้บ่ค่อยได้ลงครับปลามันก็ น้ำบ่ไหลก็บ่ค่อยได้ยกครับพี่น้อง น้ำมันมากกับพ่อมีได้เค็ดคลิปได้ยังอยู่ครับนี่ แต่ก็เริ่มเบาๆแล้วน้ำ ไหนวะเนาะ
ได้เอาขึ้นลงขึ้นลง
มาสูบไอ้สิ วานเขาวานปุ๋ย
บ่สูบแล้วมาหว่านปุ๋ย
น้องเลย มันจะปลากุล่ามครับ สั้นเอา
หัวเสียบ
เสียแล้วพี่น้องมานะ โอ้
อือหือหัวเสียบเลย
หมุนหัวเสียพี่น้องเลย สั้นเอา โอ้ ติดหัวติดยางพี่น้องไปเก็บปลาครับ
โอ้ ดีดแดงดีดดังเนี่ย
ใส่สองเส้นเกินกับว่าได้ปลาพี่น้องเลย ใส่สองเส้นกับหัวเสียบ ถ้ามองนี่ก็สิมีแต่ปลาจังซี่พี่น้องนี่ ปลากุล่ามนี่ครับ ที่นี่เพิ่นเอิ้นปลาสร้อยลูกนุ่น นี่พี่น้องบรรยากาศคือสิบ่พอแดดครับมื้อนี้
เหมือนมันจะลงเม็ด <laughs> การนี้ไหม
ปอแป๊ะปอแป๊ะอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยฝน
มืดมืดตื้อๆอยู่นี่ มันจะลงเม็ดอีกแล้ว
ไปงานอยู่หันบ่ไหวพี่น้องปวดขา
สัตว์
มายืนยกอยู่นี่ดีกว่า เนี่ยมันก็ติดอยู่ครับแต่มันเมื่อยครับงัดหน้าไฟแห้งน้ำแห้งๆนี่ มันพัด
ยอปิว
พัดย่อปิวครับเอาอยู่ แต่ปลา กุล่างก็ตัวงามอยู่ครับอยู่หันตัวใหญ่กว่านี้อยู่รุ่น อยู่นี่มีแต่รุ่นหัวเสียบ
<laughs> ฝนจะตกเด้อ
นายจุนี่มันก็บ่ค่อยเมื่อยปานใดพี่น้อง นี่สิเลยพี่น้องพุ่นล่ะพุ่นล่ะ โอ้ ติดยังติดเหงือกอยู่บ่ตัวนี้ หัวเสียบ โอ้
ติดเหงือก
ติดเหงือกพี่น้องเอ้ย พวกปลาอีเก่งปลา ก้อนหลังห้อยเลยพี่น้องหาย
เอ้าฝนลงเม็ดเสยวะ
ลงเม็ดอีกแล้วพี่น้องฝน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลางโฮมกลางโฮมก่อน
อุตส่าห์เอา <laughs> หญ้ามาไว้นี่ ตกอีกอะ
ตัวปลาพี่น้องเอ้ย
จิ๋วเดียวล่ะ คือมาเล็กแท้ล่ะ
ขึ้นหอยลงหน่อยลงอยู่ตัวปลา เบิ่งส่งก็สิลิ้นเบิดเมื่อยพี่น้องมื้อนี้ มันบ่เห็นแดดแล้วมันครึ้มได้เสาเลยครับเนี่ย ตัวปลาเนี่ยพี่น้องเลย ฝนนี่ลิ้นไม่ได้รุ่นนี่บ่
<laughs> คือเล็กแท้ล่ะ คือมาเล็กแท้
ปลากุล่ามกับเปลี่ยน
เปลี่ยนใส่เลยติ
ตัวหน่อยครับพี่น้องเอ้ย ตกเบิดเหมือครับพี่น้อง แบบนี้นะ เอ้ยตัวปลาตัวปลา เก็บปลากันพี่น้อง
ดึงเลย
มาเกี่ยวจังเอ้ยเราจะเนี่ย เกี่ยวสองสามสั่นอย่างเงี้ย หัวเสียบทะลุไปเลย
หมุนเกลียวเป็นเกลียวเลย
แก่ยากนะฮะ มาตัวใหญ่มาขึ้นมาเขาย่อนะ ปลากุล่าพี่น้องบ่ได้เอาปลาอื่นหรอก มามีแต่รุ่นหน่อยๆรถไป
เล็กๆเลย
เอา ครับฟังเสียงนกเสียงกาพี่น้อง ฟังธรรมชาติครับ เบิ้ง นี่บ่รอบนี่ พูดละ ไปแย่งพี่น้อง เอาไปแย่งกันพี่น้องเอาไปแย่งกัน เงียบวะ เงียบวะ สบุกกัน เรียบร้อย ลงไปยังมากกันสินะพี่น้องสิตกที่นี่ยังสิ ไหลปลานี้ละมั้งนี่
ติดติดติดค่อยๆ
โอ้ติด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 
อ้าว
ปลากระติดพี่น้อง หินกระติด มันเป็นหินนะพี่น้อง หินแบบที่ยืนอยู่นี่ครับเนี่ยยืนนี่แหละ
หินแบบนี้เนี่ย เข้าไปในซอกนี่
ไปในซอกครับงานแห้งเถอะยาย่อขาเถอะ โอ้ ยังมาตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตัวงามอยู่ครับเนี่ย มันสิบ่โดดคือปลาสอยหรอกพี่น้องเอ้ย เอาบ่หัวมันสิติดบ่ติดนะครับ ยกขึ้นมาจังสิฮู้ครับเนี่ย
มันไม่มีตึงมีตัง
บ่มีตึงมีตังเลยพี่น้องเอ้ย
ต้องมาเป็นฝูงถึงจะรู้
ตึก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 มันเป็นฝูงอะ ฟังเสียงนกไปพี่น้องช่วงนี้ ฝนเศร้าตกแล้วครับ นกก็ออกมาและบาดนี้ ตัวหน่อยเสียงดีเป็นยัง
เจียวเจ้าเจียวเจ้าอยู่
เพราะได้ยกอีพี่น้องมองนี่หันนำบ่หันนำจนหน้าฟ้าบ่ไหลก็แล้วเลยครับบาดนี้
มันจะไรอีกกี่วันมั้ง
มีไรหอยจักมือบ่นี่ มีบ่รอบนี่ มาแล้วพี่น้องบุรค้าหมดแล้วครับพี่น้องนะ
มีทั้งอีเก่งน้อยอีเก่งใหญ่
ไปเก่ง ติด ขีบที่ยังเพิ่น ปึ๊บ มาแล้วพี่น้องเช็คตัวรอบนี้ แนมใช่บ่เห็นตัวปลาพี่น้องเลย พุ่นละ
โอ้ยคือผอมโซนะล่ะ โอ้
โอ้ยไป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 
ย
ตัวน้อยแห้งพี่น้องเลย
พร้อมด้วยนั่นน่ะ น้อยบ่ว่าพร้อมบ่อ้วนซ้ำ
หากินบ่ทันเขาบ่นี่ ตัวน้อยคักครับ
อ้วนตัวกลมเพราะว่า เอ้า
ปลางับ
บ่
มันปลากุล่ามพี่น้องมองนี่ปลากุล่ามตัวงามดีครับเนี่ย เนี่ยฮะ อาจจะได้บ่ได้เป็นฝูงแม่งหรือโตสองโตสามโตจังซี่พี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆฮะ ตัวมันงามดีขนาด ถึงแล้วบ่ ไปหยัง
เอาปรากฏ
โอ้ยมาอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเอาตัวเสียบหัวครับ
หัวมันเสียบอ่ะเนี่ย
บอตัวนี้เสียบหัว
มันเป็นปรากฏไหม
ตีบมัน
นี่มีร้องเนี่ย
อย่างนี้กันพี่น้องอย่างนั้นปัก อ๋อ
เอาปลา
เกือบลืมปลากุล่ามตัวนี้ ได้ปรากฏสิลืมปลากุล่ามพี่น้องเอ้ย
เอาไปพันอีก
ระวัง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  ว่าตัวละ เกี่ยวได้บาน ค่อยๆกับปวดด้วยกันพี่น้องเลย
ดูหัวเขาดิมาเลยเฮ้อเลย หัวใหญ่
ถือว่าคนมักตกกับตัวใหญ่เติบอยู่ซ้ำนี่
นี่แหละประมาณนี้เลยเขาตกเลย
มันไม่เลยพี่น้องเอ้ย มันหากินน้ำซอกหินซอกอย่างนี้นะครับ ปรากฏ เป็นปลากระแยงใครกว่า ตัวมันใหญ่ซ้ำนี่แต่ว่าคอยมันหน่อยก็ยังเพียงกระไรพี่น้องปลากระแยง
หัวมันโตไหมปรากฏ
นุ่นซ้ำแขนพี่น้องปรากฏ นี่ที่แบบมีปลาแปลกๆไปสิพี่น้องติดไปเลย ปลาคอบ่มาโดดแล้วปลาคอ มีบ่รอบนี่ มีบ่
เงียบ
นี่เด้บ่เงียบเด้
มาเห็นดินเนาะ
รุ่นจนน้ำสิพ่นมีแล้วพี่น้อง จึงเห็น
มันพ้นน้ำ
จนสิพ่นน้ำหมดแล้วครับจึงสิเห็นว่าปลาบ่ติดบ่ติด บ่ต้องกระตุกพี่น้อง ทารุ่นเอาพี่โดด มองพ้นน้ำพี่น้องมาแล้ว มาแล้ว สองตัวครับ มันปลาใหญ่มากกับไปโหลด เอาบ่ทันเอาพี่น้อง จังได หนึ่งตัว
กิ่งแล้ว
สองตัวพี่น้อง นี่แหละพี่น้องดักเอาจังซี่ครับ มันก็อาจสิบ่แบบ ตัวเป็นตุ่มเป็น ตำยงตำย่อสิครับแล้วเก็บไปเรื่อยพี่น้องตัวหนึ่งสองตัวสินะครับ บ่ติดรอบหนึ่งรอบต่อไปก็ติดจังซี่นะครับมันบ่ได้หายไปโดนนะพี่น้อง ติดแต่พวกปลา กุล่านี่นะครับ อันเขาย่อบ่มีพลาดพี่น้อง มันบ่โดด โอ้เศร้าหาพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วไม่อันนี้ไป คือสิเศร้าแล้วมันเปิดแล้วพี่น้อง
ฟ้ามันเริ่มเปิดแล้ว
ฟ้ามันเริ่มเปิดแล้วครับ
อย่าตกเลย
หนาวซื่อๆรอบนี้จังได้ดึงแล้วพี่น้อง
ดึงดึงดึงแล้ว
ดึงแล้ว
ตัวหนึ่ง
ตัวนึงนี่พี่น้อง เดี๋ยวก็ดักไปเรื่อยพี่น้อง ครับจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาพอกันคลิปหน้าครับลุ้นกันต่อครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับ